คำทักทายและสำนวนที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เนื้อหาของบทนี้แบ่งออกเป็นคำทักทายตามช่วงเวลา สำนวนที่ใช้เป็นประจำ และสำนวนที่ใช้กับบุคคลอื่นและโอกาสพิเศษ และในส่วนตอนท้ายก็จะเป็นแบบฝึกหัด คำทักทายตามช่วงเวลาเริ่มจาก โอไฮโอโกไซมัส สวัสดีตอนเช้า こんにちはสวัสดีตอนกลางวัน こんばんはสวัสดี ใช้เวลาตอนค่ำ โอยาสึมินาไซ ราตรีสวัสดิ์ ต่อไปนี้เป็นสำนวนที่ใช้เป็นประจำ ได้แก่คำต่อไปนี้ เดวามาตะ และพบกันใหม่ ไซโยนาระ ลาก่อน อิตาดาคิมัส สำนวนนี้ใช้พูดก่อนรับประทานอาหารหรือรับสิ่งของ โกจิโซซามาเดชิตะ สำนวนพูดหลังรับประทานอาหารเสร็จแล้ว อิเตคิมัส สำนวนพูดก่อนออกจากบ้านหรือออกจากที่ทำงานไปธุระข้างนอก อิเตระชัย เป็นสำนวนที่ใช้พูดตอบผู้ที่จะออกจากบ้าน ทาไดมะ กลับมาแล้ว โอไครินาไซ สำนวนพูดตอบผู้ที่กลับมาถึงบ้าน อาริงาโตโกไซมัส ขอบคุณ โดอิตาชิมาชิเตะ ไม่เป็นไร เมื่อมีผู้พูดขอบคุณเราก็จะตอบด้วยคำนี้ ต่อไปเป็นสำนวนที่ใช้กับบุคคลอื่น สึมิมาเซ็น ขอโทษ ชิตเรชิมัส ขออนุญาต โดโซ เชิญ อนุญาต โอเกงกิเดสกะ สบายดีไหม โอคาเกซามะเดเกงกิเดส เป็นสำนวนที่ใช้ตอบเมื่อมีคนถามว่าโอเกงกิเดสกะ ก็จะตอบว่าโอคาเกซามะเดเกงกิเดส ขอบคุณสบายดี โอซากินิชิตเรชิมัส ขอตัวกลับก่อน โอสึกะเรซามะเดชิตะ ขอบคุณ เมื่อทำงานร่วมกัน เมื่อถึงเวลาเลิกงาน เพื่อนร่วมงานก็จะพูดขอบคุณโอสึกะเรซามะเดชิตะ โอฮิซาชิบุริเดส ไม่ได้เจอกันนาน กัมบัตเตคุดาไซ พยายามนะ เป็นสำนวนที่ใช้เพื่อเป็นการให้กำลังใจ เมื่อมีพูดบอก มีผู้ พูดกับเราว่ากัมบัตเตคุดาไซ เราก็จะตอบว่าให้กัมบาริมัส จะพยายาม โอเนไงชิมัสขอความกรุณา เป็นการขอความช่วยเหลือหรือฝากเนื้อฝากตัว ต่อไปเป็นสำนวนที่ใช้ในโอกาสพิเศษ โอทันโจบิโอเมเดโตโกไซมัสสุขสันต์วันเกิด อาเคมาชิเตะโอเมเดโตโกไซมัสสวัสดีปีใหม่ โกโชชินโอเมเดโตโกไซมัสยินดีด้วยที่ได้เลื่อนตำแหน่ง โกเคกงโอเมเดโตโกไซมัสยินดีในโอกาสมงคลสมรสคำทักทายและสำนวนที่ใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับบทนี้ ประกอบด้วยคำศัพท์ที่ใช้ตามช่วงเวลาและสำนวนที่ใช้เป็นประจำ รวมถึงสำนวนที่ใช้กับบุคคลอื่นและโอกาสพิเศษ ผู้เรียนสามารถฝึกฝนเพิ่มเติม ด้วยการทำแบบฝึกหัดออนไลน์ตามลิงก์ที่ปรากฏนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำแบบฝึกหัด กัมบัตเตกุดาไซ